สีลัพพตปรามาส คือลูบคลำศีลวัตร ปฏิบัติงมงาย มรรคผลไม่เกิด จิตไม่เกิดการปล่อยวาง เพราะขาดปัญญา เลยสำคัญว่าต้องปฏิบัติเคร่งครัด บางรายชอบตำหนิติเตียนผู้อื่น ยกตนข่มท่าน ยกท่านข่มท่าน ยกครูอาจารย์ เพราะไม่มีดีจะอวด หนักเข้าก็อวดชั่ว ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้เลวทรามบางรูปในธรรมวินัยนี้ เล่าเรียนธรรมวินัย อันตถาคตประกาศแล้ว ย่อมยกตนขึ้น ความหมายคือยกตนข่มท่าน ดูกรภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นมหาโจรจำพวกที่สอง มีปรากฏอยู่ในโลก